อัปเดตพยากรณ์อากาศเช้านี้ 18 กันยายน 66 มาเบิ่งกันเลยว่ามีเรดาร์อยู่ไสแหน่ สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น และโคราช อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮามาเบิ่งเรดาร์ที่ 1 กันเลยจ้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ความแฮงเพิ่มขึ้น พื้นที่เพิ่มขึ้น ลมแปรปรวน ปกคลุมพื้นที่อำเภอปากคาด เมืองโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ท่าบ่อ รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย คอนสาร หนองบัวแดง ภูเขียว แก้งคร้อ ภักดีชุมพล เมืองเทพสถิต บำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ภูผาม่าน ชุมแพ สีชมพู มัญจาคีรี หนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น เต่างอย โคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร กุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ป่าปาก วังยาง นาแก เรณูนคร เมือง จังหวัดนครพนม เสนางคนิคม เมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เมยวดี หนองพอก สุวรรณภูมิ โพนทราย หนองฮี พนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เทพารักษ์ ด่านขุนทด โนนไทย สีคิ้ว สูงเนิน ขามทะเลสอ จังหวัดโคราช เกือบทั้งจังหวัดของเลย หนองบัวลำภู มุกดาหาร ยโสธร และเพชรบูรณ์ อีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเสนางคนิคม เมืองอำนาจเจริญ ปทุมราชวงศา หัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ และกะ สปป.ลาวจ้า กลุ่มฝนหนักอยู่ที่ สปป.ลาว คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงคือเก่า สวัสดีค่ะ